สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูนุ้ยทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุ้ยกับหน่วยเรียนรู้ที่เก้านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เก้าชื่อว่าหนูทำได้นะคะ เด็กๆคะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้นี้ครูนุ้ยก็จะสอนเกี่ยวกับ การไหว้ผู้ใหญ่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการไหว้ผู้ใหญ่ที่ถูกต้องเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกับคลิปสนุกๆของครูนุ้ยนะคะ ไปกันค่ะ
เฮ้ยทุกคน โอ้ วันนี้อากาศดีจัง ดอกไม้หอมจัง สีก็สวยสวย
โน่นดูนั่นสิ นกก็ร้องเพลง
วันนี้ดีจังเลย เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกัน ฮุราฮุเร่ ตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน
ตบเท้ากัน
หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน ฮุราฮุเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮุราฮุเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮุราฮุเร่หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราส่งเสียงฮุราฮุเร่
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปออกกำลังกายมาแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้ผู้ใหญ่แบบถูกวิธีจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
การไหว้แบ่งออกเป็นสามระดับตามระดับของบุคคล ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมาก ให้ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วๆไป ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้แนบปลายจมูก
ทีนี้เด็กๆเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เห็นไหมคะ ตรงกลางจะมีตัวเลขอยู่ ข้างบนจะเป็นเลขสอง เด็กๆดูสิคะ ภาพไหนที่มีจำนวนสอง เด็กๆก็ระบายสีเลย ข้างล่างจะเป็นเลขสี่ เด็กๆดูสิคะ ว่าข้างไหนมีจำนวนสี่ เด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ และเอามาส่งครูนุ้ยด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนการไหว้ผู้ใหญ่แบบถูกวิธีมาแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทำตามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงครูทบทวนให้เด็กๆดูอีกครั้งนะคะ พนมมือขึ้นมา เสร็จแล้วก็นิ้วโป้งอยู่ที่ปลายจมูก นิ้วชี้อยู่ที่ระหว่างคิ้ว แล้วก็ก้มศีรษะลง แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะคะ เด็กๆทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ สวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง สถานการณ์ดีขึ้น เรากลับมาเจอกันที่ห้องเรียนของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย